เอาขายเนอะหยาดกันเลยพอดีแล้วเบิดตัวนี้เขมเป้อมัเขมมันอนมามานอนพอดโอ้ขึนหอดุกซายอยู่วะพ่อตูกินนีหอดอยใช่มันเป็นเรียองแลมาแช็กับผู้นึงพอเอตุ๊หาอยู่ว่าลูกซายน่ะอ้าวมนไปนอนเว้นมัอคือนอนอยู่เือน ไปให้เดียว <Franc otic> ้าง่นายเงี้ยอมใช่จะไปเรยนอนรับว่านอนูุเดียวกุ้ยคยใจพ่อขจีวางด้ลูกกินเือยูเอาตุแเมาให้ะว่าให้ลูกกินาะลูกเอามาให้พ่อตุกินสิว่าให้ลูกกินอยู่ พี่น้องเนานะกับทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีวัตสุขูสู่คนพี่นอนะ้องเนาะไม่ว่าจะเป็นพี่น้องต่อฝั่งลาวเนาะฝั่งไทยต่างๆประเทศก็ยินดีต้อนรับทานเขาสู่ซองบ่าวซาลีซาเนลอ,อีกแล้วพี่น,อนนะ้องเหรอพี่นอนะ้องเนาะอ่าไม่เนี้กะบ่ได้เข้าไปหาทั้งอ่าบาซิงเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เนาะ สวัสดีก็ออกมาแต่าพี่น้องเนาะย่างมาก็ไกเติอบอยู่พี่น้องเนาะต้นฮอบพุ่นแหละพีาา่น้องเอ้ยมาตาบ่เซนเพิ่นอยู่ทางใหญ่น,ยยนี่แหละพี่น้องเนาะแต่ละมื้อนี่ก็ได้ทวัสดีกรเทียวไปเทมานี่แหละเนาะอ่ามื้อนี้ก็บ่ได้ไปหาบ่สิงพี่น้องเอ้ยอ่าพอดีว่าอ่าสิพากันไปเมืออ่อทุงเนาะพี่น้องเนาะเมื่องบ่าวไน เนาะมาสู้ยกอนเนาะพี่น้องเนาะานี้ก็สิเเสร็จงานแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะทางบ่แซนก็สิพาทางบ่าวสพเนาะมื้ออ่าตูยเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าทางบ่าวสิพุ่เพิ่นก็มาอ่าหลายมื้อพอสมควรแล้วพี่น้องเนาะอ่า4-5มื้อพุ่นละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าตพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อเช้านี้ก ฝนลิ้นน้อยนึงพี่น้องเนาะแต่ว่ามันมีอาสีอาโตกอยู่พี่น้องเลยเนาะอ่าเจพี่น้องเไงไปง่อยพี่น้องเลยเนาะทางวัซาีกันเลยพอดีว่ายางมากไกลเติบได้พี่น้องเลยเนาะแต่อ่าเส้นทางทางใหญ่เนาะต้นหอดอ่านาหม่องวาซาลีผักอยู่นี่แหละพี่น้องเนาะนาอ่าสะโพกนี่แหละพี่น้องเลยดูทางด้านหน้าวาซาลีเดี๋ยวนะอ่าเจ้า ตอนหอบช่วงนี้กัพี่น้องเลยนะาฝ้าฝนมันกระตุกแน่ทางกับเปื้อนแน่พี่น้องไอ้เนาะเข่าระดูการทำอะไรทำนาพี่น้องเลยพอดีว่าเมื่อวานนี้กับมีข่าวไรทางเบาสิงน้องพี่น้องเลยว่าไฟโซล่าเซียวถึกโจรขโมยไปเนาะดูว่าคนขี้ลักเนาะพี่น้องเลยทั้งวันปลอดสารีก็คือคนขี้ลัก เนาะตับนในกะขมุยน้องเป็นน้องเนาะอืมฮ่าเป็นน้องไงเนาะแต่ว่าก็มีหลายๆท่านน้องพี่น้องเอฟซีเพื่อนกับเขามีเนาะว่าให้น้องอาซิงน่ะให้เบาซิงน่ะระมัดระวังอีกนะเด้อบริษันบางเทีเขาสิมาเอามาลักสิ่งของอีกบริษันเนาะอ่าบอกนำแนะนำเอาในลูกๆเด้อบริษันเนาะเอ้าพี่น้องเนาะเดี๋ยวบัดทางบริษีทเขาไปหาบอซิงพูดแหละน้องพี่น้องเนาะเดี๋ยวบางบริษัทก็จะได้แนะนำ อ่าเหรอเนาะก็มีหลายๆทานเนาะพี่น้องเยเหรอทางผู้รักผู้ใหญ่แน่เนาะแต่กระทั่งพี่น้องเอฟซีเน่เพื่อนก็บอกว่าให้บอสิงพาไปตัดผมเลยเด้อบอลเซนพาไปตัดผมเลยเด้อบอลัซนเนาะแต่ว่าเรื่องตัดผมนี่น่ะน่าสิเป็นทั้งสาบุนพี่น้องเนาะเมื่อวานนี่สาบุนบอลซีพาไปตัดผมอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่าทางข่านฟิดพี่น้องเนาะเมื่อวานเนาะก็เลยบอลได้ตัดพี่น้องเหรอตัวแต่ว่า พังเบิ้งพี่น้องน้องวัดอ่าแล้วตัดมือแหลกกะรอรุ่นน้ากันพี่น้องน้องทำวัดสดีกะอย่างบ่ทันหูเนาะว่าทางวัดสิงเราสีตัดมือใดเนาะพี่น้องเลยตอนนี้ก็นั่งถ่ายอันบอเซียนมาพี่น้องเนาะอ่าบรรยากาศก็สีงขึ้นแน่พี่น้องเลยมือนี้เนาะอ๋อพี่น้องเนาะเดี๋ยวถ่ายบอเซียนมาเดี๋ยวจังหวะอ่าสัมภาษณ์ทั้งบอสกุลเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยไอ้ขอโทษอะไรหลายพี่น้องเนาะขอโทษมาไปอะไรเนาะเดี๋ยวที่สัมภาษณ์เนาะดูว่าทางไทยทั้งเบาร์เซอรพูลพี่น้องเนาะว่าเป็นจังใดพี่น้องเลยเนาะอ่ามาขอดแด่พี่น้องเลยพี่น้องไปด้วยพี่น้องเลยทางเบาร์เซอรพูลเนาะสบายได้บอสเซน ดี่โอ้สบายดีเด้อเนาะ้าเไปใส่มื้อนี้ไปใส่ก็ได้ตัวไปใส่ก็ได้ด้วย่จังมื้อนี้ก็โดยมื้อนี้ก็คือเสร็จเกเสร็จงานแล้วเนาะแล้วกิจแล้วพี่น้องเอ้ยามแล้วตัวเฮ็ดแลเออแต่ว่าข้าอันนั้นข้าวานเบิดเนาะ บริาลเบิร์ดดแมนนาทีเป็นกาสีดำน้ำเนาะมาบวานเบิร์ดโอ้ยเมืองไงเนาะเอยเมืองไกแต่ได้ไ้อะมีแต่บางแห่น้อยดิเอาอะไรเราติดคารอยวะออกได้แหะเขาลราหยอเนาะออกได้ดิอันนี้คนยอดอันนั่นบอสใช่เครื่องไงดิรถจะก่จะรไทยบอสหมื่นกูเนาะแพยงนี้เนาะหมื่นขึอยังว่า <No>. Oh. หมื่นหมื anyway, ่นปลายที่ <that> ็ดก็ชาวไทยกันเนาะบ้าพาส่หาพันนี่เลยพพงราคา่าขัต่ัไแล้วจัหาหกพันนี่ก็แพงหน่อยเนาะนี่เป็นหมื่นหมาลหมื่นปลายอ้าแล้วออกไปงมแ้วยาตัวได้ชวนี่ยำ Hoặc là phụng vào phụng, mọi đeo tang bằng cốc, you know, may not tang di tang kịch mùi tuyệt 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 mùi nó mùi tuyệt mùi tuyệt mùi tuyệt mùi ิกแท็กิกแซได้เติบคุมลายพี่น้องเลยเนาะแมนว่านนคนโตคนโตแตุ่มเป็นบอ่อแน่ถ่ายบรรยากาศพี่น้องเอนาะตอนทางขวัดบนโคกุก็ด้เองเนาะดีวกว่ทางยูทูบเบอร์หลายๆ่าหลายๆคนบรทุกเนาะยูทูบเบอร์เนาะเกือบดบพด้เนาะโอเคฮอนบอสสามสามสคน

อ่ะพี่น้องเนาะเลยที่ตัดภาพไป็ุผู้เล่ห์หอเทือนบ้านผู้ตูโจยผุ้เล่ห์พี่น้องเนาะจังจออีกทีนึงพี่น้องเลยอ่ะพี่น้อยเนาะตอนนี้ก็ฮอดแล้วพี่น้องเนาะอ่าตอนนี้ก็อยู่ที่อ่าหน้าบ้านเฮือนซานเนาะพี่น้องเนาะอ่าโูตู้โจยและกะบเบาซ้ายฝนพี่น้องเนาะอ่ามาส่งฮอดอ่าบ้านเฮือนซานเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเลยเนาะทางอ่าบอเซนพี่น้องเลยเนาะ พอดีว่าพาทั้งบอสไซพลไปไทยให้ไทย,ไทยนะซอยพี่น้องเนาะอยู่านาบอสเซนพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ทั้งบอสไซพลเพิ่งกลับไปหลายมือ้อได้พี่น้องเนาะถือว่าเกือบทิ้ดพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็มาส่งบานแล้วพี่น้องเนาะพอดีว่าบานไปทิ้บร้อยแล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวแต่ดำบานนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ้าพี่น้อง,นะงอนเาน,งนะนงนะานนะเดีย๋ยวทั้งบอสซีก็สิเข้ามา อ่าทางบ่ท่อจ่อยอีคนเนาะพี่น้องเนาะอ๋อเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวโหหนักหนาแล้วเป็นมากก็ได้พี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้กินเด้เนาะอ่ามารัก่อนก็ยังคือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ยอ่ามาวันนี้ก็ฝนตกฝนลินทางเปเปื้อนแน่เนาะอ่าพี่น้องเอ้ยเป็นเถนนทางใหม่บ่หรือว่าจังได๋พี่น้องเอ้ยเนาะอ tơ nó rồi rồi, Đây không phạm nó, có tụ để phong phạc không nè, à. rồi, đang bàn bao xuân bao chén, na té sau gì đấy quá đây anh ơi, xuân bay lại rồi ออสบายดีได้พระตูเด้อโอ้ยสบายดีเนาะมีของปาของต้นมาเวียงงานโอ้สบายดีได้ว่าแซ่ขายเบิร์ดได้าทิปเข่า่ะตูเบิร์ดแล้วเอาขายเยอะเนาะงานกันงานกันเลยอ๋อดีเด้อเบิดตัวนี้กระดาขมบเฟ่มาเบอ่อนมาก่ร้อนสุดโอ้ย มันบุกค้าบ่เนาะเดินทางเที่ยวอย่างเงี้ยผลตุกผลตุกมันเศร้านีวว่าคือหมู่บ้านนี่เอนเกิเอสดงวาแห้งติบเลยเนาะผลสีนั่นเห็คนกีดบ่เีอยยางบ่อ๋อเนาคือเห็ดยมผลเนาะ ข้างในดีพี่น้องเลยหอดปลอดภัยหอดเรืยนหอดซานเลยกินหอดจุกซายอยู่วะพ่อตู่กินหอดอยู่ด้วยเฮ้ยมันไปเบียร์แลมาแช็ดกับผู้นึ่งห่อเออตู้หาอยู่ว่าดุกซายน่ะอ้าวคันไปนอนเว้นมันคือนอนอยู่เฮือนไ่เห็นเบียร์หนาอย่างนั้นน่ะเออมาเช็ดกับเชงกับไปเลย นอนรับอยู่ว่านอนคนเดียวคือใจพอหันโอ้ยไป,ยปใช่เลยหัวใจย้อนแล้วผิดพอเด้อย่าลูกที่มันมาลำพอหัน <c oughs> ไปนอนขาดอยู่ใตแล้เพื่อนใดย้นอนเพื่อนก็ใช้เดอเสร็จกินรังนึ่งชอง,งรังเพื่อนหายเลยเด้อค่ามุ่นค่าใชา้หรือเปล่าเลย,ยพอแม่เหาก็ไม่เคยได้เคยมี nhóm thấy cả đây nhóm bao sen đó mà cũng một cô bình rồi rồi làm thử cái là kha thế đấy mà rồi tôi <laughs> chung nhà cái <laughs> đây phơi luôn cái ăn rồi cả mà khăn nhơn rồi cả nên tôi bảo là hầu mình nhau phải đó rồi và phơi du tao sẽ lấy bài ก็ไปขอเพื่อนกันยังใครนะเหนเรียกให้เพื่อนเลยนี่โยบไปไม่ช่ไปอจะเขายกเพืยังหายอน่ไฟอย่างะอ่พอดีด้แล้วตัวตัวก้าเบสได้ว่าไหมนี่เออย่างยงลำหนึ่งลำหนึ่งพอดีมาเติมเลยเนาะแสดงว่าพอดีหาอันนี้นะหาวิธีหาเงินเนาะสารทิพย์เข้าใครอ่เราทำนี่จ้ะ มื่อเทศบาลนี่ค okay. uh ่ะ huh. อ yeah, ืมเรียบร้อยม่ได้สาลบ่บงนอืโอ้โดยนเดินดานา้อืมได้พาได้พาหนึ่งโดยย่างหนึ่หันอืมาะว่าจัก งงงุบงุบอยู่อยู่ยากอนวะตามนาแล้วก็เลยมาเพื่ปลอมาแต่งเอปีฮะเลยเลยให้งลูกหมาอากอนอืมเธอกินว่าพตูของ่วงนี่บเคยกินงงวงหร้อเาอ้ปนนี่เนะพว่ามันะเปิรงงงงงไไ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  กาแน่ๆว่าและแก้แก้เปลือกตัวแข็งออกแล้วก็เอาไปเอาไปก็ได้รงยางมันจะออกไวเลมันจะออกไวเอามีดปาดเอาไ่ได้ให้กินเหมือน่นะพี่โตรปาดเรยเอามีดปาดเอามีดปาดกิน็บเจียเนาะเนื้อมันแน่นได้จะเอามือยิ่งร้อนมันมัน่วงไครเนาะไม่รู้งวงใครนะพอตัวทดลองแบบเสียบได้ห่ะ เรเคยกินจ yeah, no, yeah. like no, like so ักเทือด okay, yeah, mm ิเอาปลาดิฉัก็ได้แล้วว่ะไหนเฮ้ยมีแต่กินได้มิดกะแค่กิาใหญ่เหนือมันหลายเลยบึงหนึ่งก็อิ่มเลยบ่งหนึ่งก็อิ่มเยโยนมาอันบักนญ่ๆงวเนาะเรียแลวกับคนเาลวงเนื้องเนียา่สแล้ว tôi hãy cặp cặp nó cặp ừ. đen, cặp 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 này cặp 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 cặp

อเมอ,ม,อม,มีแต่ว่าเขาเอาตาเลก่อนบอ่แนนครับเลแม่แตาเลมันมังหงกันเากับว่าผ่าในใช่บดองี่บตาเลกัผ่าแต่ในมันีผ่า,า,า,าแต่ข้างในในมันกับกาใชถุงยางเนาะเดี๋ยวกันอ๋อในมัลเอาตดดนก่อนบ<ร>แกเอาเกแต่มัน,หหานาแหงในแงๆมันแต่มันแหงก่อนเลยะจังปอก พาออกบอกต้องบอกเป็นได้จะให้พาดไปถือกันมาทั้งอะไรมันได้ตัวมันเป็นมิดมันน่ะเ <c oughs> อาออกแต่เปลือกแขง่ฉยเลยมวยจะพผ่าเรื่องเลยไม่เอาไม่ให้เอาเอาเอากาศในมันหน่ะมันนั่นออกมันแขงเลยเพือ่อมันสิโพขึ้นมาจากไหนเนาะกินกับเขาเลยเนาะกินกับเขา

Living there. I mean, I'm my cat. I'm beautiful. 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 I'm

ร้าให้ซ้ำอ่้กแต่ก่อนมาเหทามันแห่งมีบ่อันนี้พุ่นพุ่นมาพุ่นแห่พุ่นช่อยพุ่นเลยที่อดทางยางพุ่นเลยบ่หนี่อโอ้จะด้พุ่นเริ่มมาจะพุ่นบ่ออโอ้วันนี้ผลมาตกซะทีอือฮ่ดยด้วยฝ่าลูกยุง่นาดเจ้าพะเจาลูกจ้า่า่่

กรับก่อนบาทเป็พี่น,อน้องเราไปเบียดไปงานต่อก่อนเนาะอ่ะาเ่อะหน่อยตกผู้ลินด้วยอ่ะเป็น,น้องเนาะสำหรับที่นี่ลำลาไปก่อนแล้วพี่น,อน้องเนาะพี่ป้าประการใดเนาะขอโทษขออภัยผมเป็นพี่น้องอิบซีเบื้อสุกูสู่คนพี่น,อน้องเนาะอ่าคำบอกคำจาใดเนาะเป็น้อ,นองเนงาะทางวัสดีเน,นาะว่าบุญวันนันทูเนาะต้องกราบขอโทษขออภัยผมเป็นพี่น้อง เบิ๊ดสุขผู้คนเนาะเด้อบ่ทางผู้ดักผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเนาะต้องกราบขอโทษขออภัยเว้ยสุขผู้คนเด้อเนาะเอาสระคืนนี้พี่น้องเนาะอ่าตอนนี้ก็มาส่งบ่อสะพนไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะปลอดภัยไปที่เรียบร้อยเนาะอ่าทางเฮาสิกลับพี่น้องเนาะบดนี้เนาะไปเฮ็ดวิหางานต่ออ่าพนแหละพี่น้องเนาะเฮ็ดวิงานอยู่อ่าบ้านบ่อสิงพนแหละพี่น้องบดนี้เนาะแล้วก็ตุค่ําายเนาะเิดห้องห้องน้ําพี่น้องเนาะ อาก่อนอื่นก็นขอบคุณนาะทางแม่พิษพี่น้องเนาะขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะ,ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมันคนยืนเนาะเป็นของผู้หมใจให้ลูกให้หลานตลอดปีและตลอดไปเนาะแม่เด้อเนาะขอบคุณหลายเนาะอ่าอพี่น้องเนาตะตากันนี้ลาลาไปก่อนเนะาะอ่าว่ารายการมันสิเนี่ยิยาพอสมควรเนาะกับคําว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย